อาหารหรือเครื่องดื่มต้องห้าม ถ้าคุณอ้วนแล้วคุณเป็นกรดไหลย้อน คุณอยากหายเร็วๆเนี่ยห้ามดื่ม สิ่งนี้คือนมเปรี้ยว นมวัว หรือว่านมอัดกล่องที่มีรสหวาน โดยเฉพาะนมช็อกโกแลตด้วยนะครับ หรือว่าอะไรที่มันมีช็อกโกแลต มีชา ทำไมหมอถึงไม่ค่อยแนะนำนมวัวนะครับ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่ นมเนี่ยทุกชนิดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องดื่ม ถ้าคุณอ้วนเนี่ยอย่าดื่มแคลอรี่ เพราะว่าคุณจะไม่ค่อยอิ่ม คุณจะอิ่มแป๊บเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเป็นนมช็อกโกแลต นมหวาน นมสตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็จะใส่น้ำเชื่อมให้คุณ น้ำเชื่อมคือสารพิษต่อตับต่อไต ต่อเส้นเลือด ต่อสมอง และเป็นอาหารให้มะเร็งนะครับ และเขาเป็นอาหารให้เชื้อเลว เชื้อร้ายเจริญงอกงาม เขาจะไปทำให้ลำไส้ของคุณเนี่ยมันแปรปรวนด้วย แล้วถ้าเกิดคุณดื่มนมแล้วเชื้อลำไส้มันแปรปรวน เชื้อเลวเยอะ คุณจะเป็นสิว อ้วนง่าย อิ่มยาก หิวบ่อย ภูมิคุ้มกันจะตก เนื่องจากเชื้อดีลด เชื้อเลวเพิ่มนะครับ